คนลาวก็มาเที่ยวได้ข้อยก็ยังคนลาว
แม่ข่อยคนหนองคายจ้ะ ข่อยเป็นคนสองฝั่งของอ๋อ ทั้งลาวทั้งไทย
นี่เด้อฮ้านอาหารนี่นะข้อยมาเป็นครั้งที่สองแล้ว นี่นะ ฮ้านแรกทำฮ้านแรกเด้อนี่เด้อฮ้านแรกของบางแสนนี่ ตามสั่งรายการอาหาร นี่นะ นี่นะอันนี้มันไทยเฮาเองเนาะนี่เนาะนี่ นี่นะบ้านหอมเฮานี่นะโอ้ยข้อยก็ คนบ้านหอมคือกัน เห็นบ่เราเฮ็ดครัวกินหั่นน่ะ เฮ็ดครัวกินเห็นบ่ ครับเจ้านี่ก็เด้อเบิ่งเด้อก็สั่งท่าแล้วเฮ็ดปลาก่อน ปลากระพง ขาวเนื้ออหยังแหละทอด อิหยังก็สามรสอู้ เนาะกับอันน่ะปลาหมึกหนึ่งมังนาวปลาหมึกไข่หนึ่งมังนาว นี่บ่เรากำลังสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะเฮ็ดสดๆร้อนๆอันนี้ของเพิ่นเพิ่นสั่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เฮา ก็ถ่ายเอาภาพซื่อๆนี่นะ แซ่บๆนัวๆ
แม่น่ะแล้วมา
ตาแกเคยมาครั้งหนึ่ง
อ๋อใช่หัวหน้า
โอ้ยข่อยมาข่อยจื้อเจ้าพุ่นนะ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยกินเจ้าเฮ็ดปลาปลาตายแล้วแต่ดิ้นลุกดักลุกดักลุกดัก
แม่นอยู่
เนาะ
แกงเฮ็ด
เออ มันแบบม่วนนะแบบ แกล้งกันก็ม่วนไปขอเพียงเฮ็ดแซ่บข่อยก็ว่าแซ่บ
แม่นล่ะ ที่ว่า
เห็นบอกปลา มันเว้าเนาะหัวม่วนคนไทยเฮาเองไทยลาว เฮาคนทางอีสานเนาะ อีสานเบิดตัว
อันนั้นคนทางใต้นั่นน่ะ
เฮ้อ
ลาวปากเซ่
ปากเซเจ้าน่ะ โอ้ แห่งไก่เนาะแห่งไก่บ้านข่อย นี่ก็สุดท้ายก็แม่นคนกันเองหมด
แต่ข่อยเป็นไข่ไทยโพสี
อ้าวไทยโพสี
วันนั้นมาไม่ถูกแบบนี้เวียงจันทน์
เลี้ยงจันทน์เนี่ยไทยโพสีเอาบ้านโพสี
ใกล้ๆกันก็เพิ่น
เพิ่นกับบ้านหอมเออบ้านหอมกับโพสีมันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ ข่อยอยู่หัวห้า แม่นพี่น้องข่อย
วันนี้บ้านนอกมันกลายมาเป็นหัวหาบ่
เอาหัวห้ากับบ้านหอมตัว เนาะมันใกล้กันดี ก็เว้าไปซะแหละ พี่น้องข่อยหันอยู่หัวหา หันน่ะ วัดหัวหาแม่นวัดของเพิ่นล่ะธาตุใหญ่ๆอันน่ะ นายพลสิงห์รัตนสมัยหันน่ะแม่นบุญนั่นแหละหัวหาน่ะ คันที่ว่าเพิ่นอยากว่าวัดเพิ่นเองพุ่นแหละเพิ่นไปสร้าง
เจ๊เอ็มไหม
เอ็มเปล่าเอ็มยังอยู่เลยว่ะ
อยู่นะจ้า
เบิ่งเพิ่นกำลังสิคั่วปลา
คอยก็เบิ่งคนอยู่นะเบิ่ง
อยู่ไสกำลังสิคั่วปลาให้ข่อยเบิ่งแด่ข่อยก็อยากเห็น
นะ นะให้เบิ่ง
เฮ็ดให้เบิ่งเด้ข่อยอยากให้คั่วหั่นนะแล้วแล้วว่าหั่น
เออ
โอ้ยข่อยว่า
ไอ้นี่แล้วเอาลงแล้ว
ไปมกอยู่ไสอยู่บุ ฟังแต่ฝอย
มื้อ บ่แม่นผู้นี้เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้ข้อยบ่ได้เฮ็ดเจ๊เพิ่นเฮ็ด
ว่า โอ้ แล้วบ่บอกข่อยเฮ็ดตอนใดข่อยละมัวแต่ฝอย
สั่งข้าวสวยสอง
บัดนี้อัน ปลาหมึกไข่หนึ่งมะนาวเด้อบอกข่อยเด้อข่อยสิถ่ายเอานี่นะ
เตรียมเตา
ต่างเวลารอท่าเฮาก็ เบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติ ทะเลชายหาดแคมทะเลสวยงามนี่นะ เห็นบ่มีชายหาดบางแสนเพิ่นก็มี ผ้านี่ล่ะผ้าดำๆนี่กั้นได้ห่มได้เย็น อันนี้ครัวเพิ่นนี่นะ เพิ่นกำลังเฮ็ดปลาหมึกนึ่งบักนาวให้นี่นะ เพิ่นเฮ็ดให้ฮ้านเพิ่นก่อนโอ้ได้ขายดีขายดิบขายดี เอาดีใจนำเด้อ ขายดีทุกมื้อล่ะ เป็นเศรษฐีแล้วสุลืมข่อยเด้ <laughs> ข่อยมีแต่มากินเด้ข่อยก็มีแต่มากินข่อยก็เบิดเงินแล้ว <laughs> เจ้าล่ะมีแต่ได้ข่อยล่ะมีแต่เสีย <laughs> พุ่นเราคั่วกินเนาะ เนี่ยไทยปากเซเฮาเองเด้อไทยลาวสป.ลาวเฮาเองเขาเจ้าก็มาถูกต้องตามระเบียบนั่นแหละ คือข้าพเจ้ามาที่แล้วก็มาก็มีวีซอกวีซ่า ตอนนั้นเด้ งั้น เบิ่งแคมน้ำของแคมแม่น้ำทะเล
น้ำคลอง
น้ำคลองลงแต่ว่าน้ำคลองเพราะว่าเฮาอยู่แคมคลองเนาะ อาบน้ำคลองคักกว่าอาบอันนั้นทะเลแล้วน้ำคลองนะมันบ่เค็มอ่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดนี่ละเพิ่นเฮ็ดปลากระพงนึ่งมะนาวแล้วนี่นะ บอกโอ้ของคนสั่งว่าเฮ็ดน้ำบ่ทันนี่นะ เฮ็ดน้ำบ่ทันนะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดนี่เฮาก็บ่ใจร้อนเฮาเอาตำลังเฮาน่ะ ตำลังตำลัง เบิ่งไป ห้านเพิ่นเด้อเบิ่งเอาไผสิมากินน่ะมาอุดหนุนกันแด่ เนาะคนลาวเฮาเองน่ะมาอุดหนุนกัน ห้านแรกเพิ่นเขียนว่าทำตามสั่ง มีปลาไข่ ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวกุ้งอบวุ้นเส้น ปูม้าผัดผงกะหรี่กุ้งผัดผงกะหรี่ โป๊แตกทะเลปลากระพงทอดสามรสเห็นบ่ หมึกทอดกระเทียมกุ้งทอดกระเทียมบ่ โอ้เป็นตาแซ่บพุ่นเฮ็ดน่ะเอาไปส่งใส่อีหล่ะ ข้างล่างบ่เจ้าก็ลูกเพิ่นบ่ บ่แม่นอ๋อก็เดี๋ยวว่า นั่น เราเป็นคนไทยซะบ่ อันนี้ดิเห็นบ่หั่น โอ้พุ่น ทอดแซ่บๆแซ่บๆสำคัญเฮาทอดไฟ ร้อนๆเนาะ ฮ้อนแล้วพอดีกรอบนอกนุ่มในอะนะ เจ้ามาเฮ็ดดนแล้ววะ
ฮะ
เจ้ามาเฮ็ด
ไม่ก็ดีประมาณ5-6 ปีแล้วเนาะ
6 ปีแล้ววะอยู่ห้านแรกนี่วะ โอ้ข่อยบ่ฮู้ ข่อย
จะเริ่มต้นมาพูดแหละ
บ่ข่อยเคยไปห้านหนึ่งก็เราก็คนอันนั้นบ้านห้อมคือกัน เออหักมันบ่จื้อนะไปแล้วบ่จื้อมันห้านแรกมันละจื้อเออ
เพราะมันหลายโพด
จัก
อ่า
ผัวเราคนสารอันนี้หยังอะ
แต่ว่าไทยหัวหาเนี่ยก็ใช้มันว่าอีหลีกับมัน
เราก็ว่าเที่ยวไปเที่ยวมา
เกือบซ้ำกับหมู่บ้านหนึ่งพูดละ
เนี่ย โอ้ยเราไปซอกห้านแล้วหันบ่ค่อยเห็น มันหลงห้านอันนี้นี่แป๊บมาโลด <laughs> ห้านแรกโลด เด้อเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
ข้าวผัดข้างล่างหมดนะเจ๊
โอ้สวยงามสวยงาม ทะเลทะเล หมึกไข่หมึกไข่นี่แหละหมึกไข่น่ะเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาเลือกตัวมีไข่หลายๆเด้อข่อยมักไข่อะน่ะ นี่ละหมึกไข่หนึ่งบักนาวน่ะ อู้คัก นั่นแหละแนวข่อยมักอ่ะ โอ้ เราเลือกให้พิเศษเด้อเห็นไทยบ้านเดียวกัน ก็เลือกให้พิเศษพิเศษนวดมาให้คักและแซ่บ ให้มาเห็นแบบเพิ่นเข้าครัวเห็นโลดมันค่อย ได้ชมได้เห็นตัวจริงนำกัน ผู้ใดมาคนลาวมาก็มากินเนาะสุดนูนกันและไทยบ้านเดียวกันนั่นน่ะ
ใคร เขาไม่ได้นั่งโต๊ะเขานั่งกินนี่หน้าร้าน เออ
นั่นแหละ ข่อยมักนั่งกินอยู่ โต๊ะพี่มันนั่งกินแบบนั้นมันบ่แซ่บแบบอันนั้นนอนเทิงไปโอ้ แน่น <laughs> แน่นท้อง บอกโอ้ยเพิ่นแท้กรอบๆแซ่บๆนี่ละ คุณ สวยงาม กรอบนอกนุ่มใน บ่ป่าเห็นบ่ นี่ละของแซ่บของแซ่บโดนๆค่อยได้มากินเทื่อนึงเด้ถ้ามากินทุกมื้อก็บ่ไหว <laughs> เดือนนึงเนาะค่อยเดือนนึงเด้ค่อยได้มานี่
เลยแล้วมั้ง แม่นแล้ววะ กลัวมั้ง
มีน้ำเขียวบ่
มีค่ะ
เออน้ำเขียวให้ค่อยได้ขวดหนึ่งใส่แก้วมาเลยโลดใส่น้ำก้อนน้ำหยังน้ำแข็ง นี่เด้อ วิธีเพิ่นเฮ็ดเห็นบ่วิธีเพิ่นคว้าอันเฮ็ดอันนั้นน่ะสามรสน่ะ ปลาทอดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ถ้าแต่ว่าเฮ็ดสามรสหันมาใส่
งวดนี้ป้าบริ
เนาะ ว่าปึ๊บน่ะไป เพิ่นครัวกินโลดเด้อท่านผู้ชมเบิ่งได้กินสดๆได้เห็นเพิ่นครัวกินเฮาก็ ผู้เบิ่งก็น้ำลายไหลนำกันเด้นี่น่ะ อันนี้ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกอันไข่นึ่งมะนาวเพิ่นว่าหั่นน่ะภาษาไทยเนาะ
ไม่มีมี400นะ แบงค์ย่อยไม่ให้180 100
เห็นบ่
ไปแบงค์ร้อยนี่มีอ่ะ
แล้วเพิ่นก็มาใส่นี้เห็นบ่
แบงค์ร้อยมี
เห็นบ่แล้วเพิ่นก็มาใส่นี้เห็นบ่ มันก็สวยงามมันก็เป็นตา เบิ่งเป็นตากินตายากไปซั่นแหล้ว
อ่า
เรื่องอาหารการกิน
เสร็จครับ
สวยงามสวยงาม
เรียบร้อยค่ะ
นี่เบิ่งปลานึ่งบักนาวเบิ่งอัน นี่นะ
แล้วก็เหลืออะไรนะ เปล่า
เบิ่งเพิ่นราดใส่นี่บัดนี้นะ
ครบแล้วเนาะสองอย่างนะ
ถ้าเบิ่งเพิ่นราดใส่
มีปลาทอดแล้วก็มี หมึกนึ่งแล้วอะไรอย่างพี่
ซอยอัน ผักเซอรี่ใส่ โอ้ผักเซอรี่เจ้าก็คือว่าแก่
แก่
<laughs> มันแก่ สร้างมันแหละมันถึกน้ำแล้วมันละ อันนั้นเราก็ยอบเขาแล้วล่ะ ยิ่งแก่ยิ่งมัน <laughs>
แข็งมัน แก่มัน
เบิ่งเด้อเบิ่งไปเด้อผู้ชมเด้อเพิ่นเฮ็ด ผู้ใดอยากเอาวิธีเพิ่นไปเฮ็ดก็ได้เพิ่นบ่ห่วงบ่ห้ามดอกเฮ็ดให้มันเป็นแล้วพอ <laughs> พูนเพิ่นลาดใส่บ่ โอ้เห็นบ่ ลาดใส่ เอาผักเซอรี่ใส่บัดนี้นะขึ้นช่ายภาษาไทยภาษาลาวก็เซอรี่เพิ่นได้ว่า
บ้านคอยเอิ้นพักของโอ๊ะ
เสร็จเรียบร้อยจัดใส่โต๊ะบาดนี้นะโอ
สอง้อย่างแล้วมีอะไรเพิ่มไหม
ย
มี หมึกนึ่งปลาทอด
นี่นะพุ่นบาดนี้นะเอาเบิ่งอยู่ตั้งโต๊ะนี่ละบาดนี้พุ่น นี่ละอาหารแซ่บๆโดนๆค่อยได้มากินเทื่อนึงก็พอแล้ว
แล้วมันหัก
ได้ยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะอ๋อบัดนี้สิ กินข้าวกินน้ำได้บัดนี้แซ่บๆได้บัดนี้ได้ เบิ่งไปพุ่นทิวทัศน์ อันนี้แม่นอันนั้นน่ะ วงเวียนเนาะวงเวียนอันนั้นน่ะวงเวียนอันน่ะบางแสน บางแสน เสริมแสนสุข ภาษา อันน่ะสภาคมที อันน่ะอนุสูง นี่แม่นอันนั้น วงเวียนเนาะเวลาเขามาเข้าบางแสนเขาก็มาวงเวียนรอบไปรอบมานี่อยู่นี่แหละ เอานะเด้อโชคดีโชคดีหมดทุกคนทุกคนกินข้าวกินข้าวเซินกินข้าวแซ่บๆแซ่บๆ